Honda เขามีของใหม่มาให้เราตื่นเต้นกันอีกแล้วครับ คราวนี้ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แต่เป็น Honda UNI-ONE เครื่องเคลื่อนที่ไฟฟ้า ที่รวมเอางานวิจัยการทรงตัวอัตโนมัติ หุ่นยนต์ และเทคโนโลยี EV มาผสมเข้าด้วยกัน ก่อนจะไปชมคลิปกันฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม PLAYFULRIDE ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ใครที่เคยเห็น Honda โชว์มอเตอร์ไซค์ทรงตัวเองได้ หรือหุ่นยนต์อาซิโมสุดน่ารัก บอกเลยว่านี่คือการเอาสองโลกนั้นมารวมร่าง จนกลายเป็นยานพาหนะใหม่ UNI-ONE ขับง่ายไม่ต้องใช้มือบังคับ มันจะเรียนรู้และ balance ตัวเองอัตโนมัติ ที่เจ๋งคือมีที่นั่ง 2 ระดับนะครับ ทั้งแบบ low ที่นั่งสบายๆ แล้วก็ high ที่ยกตัวขึ้นมาอยู่ในระดับสายตา คุยกับคนรอบๆได้แบบไม่ต้องเงยหน้า มันเล็กพอจะวิ่งในห้าง เดินบนฟุตปาทก็ยังได้ Honda จะเริ่มให้บริการเช่าเชิงพาณิชย์ในญี่ปุ่น เดือนกันยายนปี 2025 นี้ ครั้งนี้ Honda ไม่ได้มาเล่น ๆ เพราะเขาจับมือกับ Sanrio Character Park Harmony Land เปิดใช้งานจริงกลางเดือนตุลาคม ลองนึกภาพการไปสวนสนุกกับครอบครัว เดินไกลไม่ไหวก็ใช้ UNI-ONE นี่แหละ ขี่เพลิน ๆ ได้สนุกครบทุกเจเนอเรชัน เรียกว่าจากโปรเจกต์ทดลองที่เคยคิดว่าเป็นแค่ของโชว์ วันนี้มันกลายเป็นเครื่องมือที่อาจเปลี่ยนชีวิตคนจำนวนมากได้จริง ๆ นะครับ ไม่รู้อนาคตจะเข้าไทยเมื่อไหร่ แต่ PLAYFULRIDE บอกเลยว่าถ้ามีโอกาสได้ลองต้องจัดให้ครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับ PLAYFULRIDE ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ออกมาให้ดูกันเรื่อยๆ